สตูดิโอ YouTube Fanfic Novel No 1ภูมิใจเสนอฉันพาเจ้าหญิงแอนิเมชันมาสู่โลกแห่งความจริง ตอนที่ 201-207 ให้เสียงภาษาไทยโดย Siri Google ขอขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์แล้วกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะครับ สามารถบริจาคได้ที่ธนาคารกสิกรไทย 025 352 0310 นั้นเรามาเริ่มกันเลย เรื่องราวของฉันนำเจ้าหญิงแอนิเมชันมาสู่ความเป็นจริง เริ่มสืบทอดสนามเด็กเล่น อย่างไรก็ตามสนามเด็กเล่นแห่งนี้ใกล้จะปิดตัวลงแล้ว โชคดีที่ Gao Feng มีระบบข้ามซึ่งช่วยให้คุณข้ามเข้าสู่โลกแห่งภาพยนตร์แอนิเมชันได้ เข้าโฟรเซนเพื่อลักพาตัวเอลซ่าและสร้างสวนสนุกฤดูหนาว เข้าสู่โรงแรมเอลฟ์เพื่อลักพาตัวเมวิสและสร้างบ้านผีสิงแนวสยองขวัญ เข้าสู่ How to Train Your Dragon เพื่อลักพาตัวชวงชาสีดำและสีขาวและสร้างสวรรค์ของมังกรดิน ฉันแค่อยากจะหาพนักงานในสนามเด็กเล่นของฉัน และวันหนึ่งฉันก็พบว่าพนักงานในสนามเด็กเล่นต่างก็ต้องการเจ้านายกันทั้งนั้น สตูดิโอ YouTube Fanfic Novel No 1ภูมิใจเสนอฉันพาเจ้าหญิงแอนิเมชันมาสู่โลกแห่งความจริง ตอนที่ 201 การจากไปครั้งที่ 2 การเข้าถึงห้อง Gao Feng ปิดประตูแล้วหยิบน้ำผลไม้3ขวดจากตู้เย็นมอบให้ทั้ง3คน นักออกแบบคนหนึ่งขอบคุณน้ำผลไม้และถามว่าคุณเกาคุณมีข้อกำหนดในการตกแต่งหรือไม่ หรือชอบสไตล์ไหน Gao Feng กล่าวว่าฉันซื้อบ้านทั้งสองด้านของบ้านของฉัน และฉันต้องการเชื่อมต่อบ้านทั้งสองด้านและบ้านของฉันเป็นบ้านหลังเดียว เมื่อได้ยินคำพูดของ Gao Feng นักออกแบบทั้งสองก็ประหลาดใจเล็กน้อย มีทั้งหมด6ครัวเรือนที่ชั้นหนึ่งของชุมชนนี้ และ3หลังทางฝั่งตะวันออกและตะวันตก เช่นเดียวกับ Gao Feng พวกเขาซื้อบ้าน3หลังโดยตรงในด้านหนึ่ง และเปิดเป็นหนึ่งเดียวที่พวกเขาไม่เคยเห็นมาก่อน ท้ายที่สุดชุมชนนี้ไม่ใช่ชุมชนระดับ high-end และผู้ที่อาศัยอยู่ที่นี่ก็ไม่ใช่คนรวย และคนรวยก็ไม่นับถือชุมชนนี้แฟนเชิงเมต่อไป ถึงเธอมีรอยยิ้มบนใบหน้าแต่ใจของเธอก็ตกใจ แม้ว่าเขาจะรู้ว่า Gao Feng มีมูลค่า 2.5 พันล้านในขณะนี้เมื่อได้ยินคำพูดของ Gao Feng แฟนเชิงเมยังคงมีรสชาติที่ไม่อาจบรรยายได้อยู่ในใจของเขา นาย มีกุญแจห้องสองห้องข้างๆไหม ใช่ที่นี่คุณเข้าไปดูเองได้เลยโอเค คุณเกานักออกแบบสองคนเดินไปบ้านข้างๆพร้อมกุญแจแฟนเชิงเมแล้วพูดว่าฉันจะไปดู พูดจบฉันก็เดินตามไป Gao Feng ไม่ได้ตามเขาไปแต่นั่งบนโซฟาในห้องของเขาแล้วหยิบหนังสือสมบัติของโลกขึ้นมาอ่าน อีกด้านหนึ่ง แฟนเชิงเมและนักออกแบบทั้งสองมาที่ห้องถัดไป จากนั้นแฟนเชิงเมก็เริ่มแสดงความคิดเห็นของเธอเหมือนเป็นพนักงานต้อนรับในขณะนี้ และนักออกแบบทั้งสองไม่รู้จักตัวตนของแฟนเชิงเม ดังนั้นพวกเขาจึงบันทึกข้อเสนอแนะอย่างระมัดระวัง โดยแฟนเชิงเมและทัศนคติก็สุภาพมาก แฟนเชิงเมค่อยๆรู้สึกเหมือนเป็นพนักงานต้อนรับที่กำลังเตรียมตกแต่งบ้านของเธอ เธอมีรอยยิ้มแห่งความตื่นเต้นบนใบหน้าของเธอ วางแผนและชี้ไปที่นั่นเหมือนสนุกสนาน และแล้วเวลาก็ผ่านไปเกือบ2ชั่วโมง นักออกแบบสองคนเข้าไปในลิฟต์โดยที่สมุดบันทึกของพวกเขาเต็มแฟนเชิงเมมาที่ห้องของ Gao Feng พร้อมกุญแจพวกเขาไปแล้วเหรอ เมื่อเห็นฟ่านเฉิงเหมยเข้ามา Gao Feng ก็วางหนังสือลงแล้วถาม ไปแล้วพวกเขาขอให้ฉันบอกให้คุณติดต่อฉันเมื่อการออกแบบพร้อม ใช่ ไม่จะต้องติดต่อคุณแฟนเชิงเมกล่าว เมื่อได้ยินคำพูดของฟ่านเฉิงเหมย Gao Feng ก็ยิ้มแล้วพูดว่าขอบคุณมาก อีกอย่างฉันอยากจะขอร้องคุณหน่อยนะคะฟานเซิงเหมยกล่าว หลังจากเขียนแบบออกแบบเสร็จแล้วพอ renovate ผมขอเวลาช่วยดูหน่อยนะครับ ช่วงนี้ผมอาจจะต้องออกไปเที่ยวบ้างแล้วก็คงต้องใช้เวลาอีกสักพักครับ กลับ Gao Feng กล่าว เมื่อได้ยินคำพูดของ Gao Feng ฟานเฉิงเหมยก็ตกตะลึงในตอนแรก จากนั้นจึงรีบพูดว่าเอาล่ะฉันจะช่วยคุณดู นั่นรบกวนคุณรอจนกว่าฉันจะกลับมาและเชิญคุณไปทานอาหารเย็น โอ้นั่นเป็นที่ที่ฉันเลือก เลือกแล้วเลือก ทั้งคู่หัวเราะในเวลานี้ฟ่านเฉิงเหมยครุ่นคิดถึงความสงสัยบางอย่าง ถามว่าคุณจะไปเที่ยวไหม โอ้ ไม่นะ ฉันเป็นนักสำรวจและช่วงนี้ฉันกำลังค้นหาสมบัติอยู่ และตอนนี้ก็มีการค้นพบบางอย่าง ดังนั้นเตรียมตัวให้พร้อมและเข้าไปดูได้เลย ดังนั้นเมื่อคุณมองหาสมบัติคุณเป็นเหมือนกูกิไรเดอร์หรือ Raiders of the Lost Ark หรือไม่ แฟนเชิงเมถามด้วยใบหน้าที่อยากรู้อยากเห็น Gao Feng ยิ้มและพูดว่านั่นเป็นภาพยนตร์ทั้งหมดมันเป็นเรื่องสมมุติแต่จริงๆแล้วน่าเบื่อมาก อันที่จริงฉันกระตือรือร้นที่จะผจญภัยหรืออะไรสักอย่างมาโดยตลอด แต่เมื่อโตขึ้นฉันยุ่งอยู่กับงานทุกวันและฉันก็ไม่มีเวลาสำรวจเลย โอ้จะมีเวลาในภายหลัง ทั้งสองหัวเราะและพูดคุยกัน ไม่นานก็ถึงเวลาเที่ยงและแฟนเชิงเมก็ดูเวลาแล้วลุกขึ้นและจากไป Gao Feng เปิดปากแล้วขอให้เธอกินข้าวแต่เธอปฏิเสธอย่างสุภาพ รับประทานอาหาร ฉันไม่สามารถตอบตกลงได้อย่างแน่นอน ถ้าฉันตอบตกลงแบบสบายๆ คุณไม่คิดว่าฉันเป็นผู้หญิงสบายๆเหรอ แฟนเชิงเมมีรอยยิ้มที่มุมปากแต่เขาคิดอย่างนั้นในใจ หลังจากที่แฟนเชิงเมจากไป Gao Feng ก็เปลี่ยนเสื้อผ้าและออกจากบ้านดีไซเนอร์ของบริษัทตกแต่งชื่อ Gao Feng หลังจากขออีเมลของพีคแล้วฉันก็ส่งแบบเขียนแบบไปที่กล่องจดหมายของพีค Gao Feng เปิดกล่องจดหมายและดูแบบการออกแบบจากนั้นจึงโทรหาบริษัทตกแต่งดีไซน์ก็ดีตามแบบเลยต้องใช้วัสดุทั้งหมดถึงจะใช้งานได้ดีที่สุดและอยากได้ประสิทธิภาพเต็มที่ล่าสุดมีของจะออกไปแล้วจะให้เพื่อนช่วยดูมีปัญหาอะไรหาเธอเจอรอก่อนฉันจะให้ค่าตกแต่งกับเพื่อนของฉันเอาล่ะคุณเกาวางสายโทรศัพท์แล้ว Gao Feng หยิบการ์ดจากการศึกษาแล้วเดินออกจากห้องเมื่อมาถึงประตูปี 2202 Gao Feng ก็เคาะประตูประตูเปิดออกและประตูก็เปิดออกโดยกวนจูเอ๋อที่สบตาเมื่อเห็นยอดเขาที่ยืนอยู่นอกประตูกวนจูเอ๋อก็หน้าแดงและกระซิบว่าสวัสดีมีอะไรผิดปกติหรือเปล่า Gao Feng ยิ้มสวัสดีคุณฟานอยู่ที่นี่หรือเปล่าโอ้ที่อินกวนเจอพยักหน้าจากนั้นเธอก็หันหน้าไปมอง sister แฟนอย่าเรียกฉันว่าน้องสาวเรียกฉันว่า little crush เสียงของแฟนเชิงเมดังมาจากห้องจากนั้นแฟนเชิงเมก็มาที่ประตูและเห็นจุดสูงสุดทันใดนั้นใบหน้าของเธอก็เปลี่ยนเป็นสีแดงและแฟนเชิงเมก็นึกถึงสิ่งที่เธอเพิ่งพูดกับกวนเจอเกาคุณเกามีปัญหาหรือเปล่าฟานเซิงเหมยถามด้วยใบหน้าแดงก่ำและเขินอายเล็กน้อย Gao Feng ยิ้มแล้วยื่นบัตรธนาคารให้แฟนเชิงเมในสายตาที่งุนงงของแฟนเชิงเม Gao Feng กล่าวว่าฉันจะออกไปพรุ่งนี้บริษัทตกแต่งก็พรุ่งนี้ก็ตกแต่งด้วยฉันมีเงินอยู่ในการ์ดใบนี้แล้วมันเป็นค่าใช้จ่ายที่จ่ายให้กับบริษัทตกแต่งรหัสผ่านคือ61เมื่อการตกแต่งพร้อมคุณฟานจะช่วยฉันมอบให้เมื่อได้ยินคำพูดของ Gao Feng ฟานเซิงเหมยก็หยิบบัตรธนาคารขึ้นมาแล้วยิ้มเอาล่ะคุณเกาเอาล่ะฉันจะไม่รบกวนคุณแล้ว Gao Feng พูดแล้วหันหลังออกไปหลังจากที่ Gao Feng จากไปฟานเฉิงเหมยก็ปิดประตูหันหัวของเธอฟานเฉิงเหมยก็เห็นชิวหญิงหญิงและกวนจูเอ๋อมองดูตัวเองเหมือนว่าผู้สอบสวนคำสารภาพจากวงกว้างเจอกันได้ยังไงใช่แล้วทั้งสองมองไปที่ฟานเซิงเหมยและถามอย่างจริงจังอย่างที่คุณรู้ไม่ใช่เรื่องปกติที่เพื่อนบ้านจะรู้ฟานเซิงเหมยพูดแล้วเดินกลับไปที่ห้องนอนของเขาพร้อมกับบัตรธนาคารในมือเช้าวันรุ่งขึ้นลุกขึ้นจากเตียงทำความสะอาดเสร็จเขาก็ถือกระเป๋าออกไปนอกประตูมาที่ประตูลิฟต์รอจนกระทั่งลิฟต์เปิด Gao Feng ก็ก้าวเข้าไปข้างในประตูลิฟต์กำลังจะปิดเมื่อมีเสียงข้างนอกเฮ้เดี๋ยวก่อนสตูดิโอ YouTube Fanfic Novel No 1ภูมิใจเสนอฉันพาเจ้าหญิงแอนิเมชั่นมาสู่โลกแห่งความจริงตอนที่202ความสุขของแฟนเชิงเมเสียงพูดลดลงหญิงสาวผมสั้นและมีแบรนด์หรูรีบเข้ามาจากด้านนอกลิฟต์ Gao Feng เอื้อมมือไปที่ประตูลิฟต์และรอจนกระทั่งหญิงสาวเข้ามาก่อนที่ Gao Feng จะปล่อยไปขอบคุณหญิงสาวเงยหน้าขึ้นมอง Gao Feng และตกตะลึงรูปลักษณ์แห่งความหลงใหลปรากฏขึ้นในดวงตาของเขาหญิงสาวคนนี้เป็นหนึ่งใน5สาวงามคือเซียวซิ่วรุ่นที่2ที่ร่ำรวยผู้ควบคุมมูลค่าใบหน้าอย่างล้ำลึกเอาล่ะเชิญครับ Gao Feng ยิ้มและพยักหน้าแล้วหยุดพูดประตูลิฟต์ปิดลงและลิฟต์ก็ค่อยๆลงมาภายในลิฟต์เธอเซียวซิ่วมองไปที่จุดสูงสุดของลิฟต์พร้อมกับเขาดวงตาของเขาหันไปและเขาก็มองขึ้นลงยอดเขาโดยไม่ปิดบังใดๆเกาเกาสวมชุดธรรมดาธรรมดาไม่ใช่แบรนด์และเขาไม่ได้สวมนาฬิกาใดๆบนข้อมือของเขาถ้าไม่ใช่เพราะหน้าตาแบบนั้นมันก็จะดูเหมือนคนธรรมดาหนุ่มหล่อคุณเป็นคนมีความสูง22ชั้นด้วยเหรอ ชูเสี่ยวซิ่วเปิดปากและดึงน้ำเสียงยาวที่ละเอียดอ่อนเล็กน้อยแล้วถามคือฉัน2204 Gao Feng ยิ้มและพยักหน้าโอ้ฉันเป็นชาวเมือง2203ที่เพิ่งย้ายเข้ามาฉันชื่อชูเสี่ยวซิ่วเธอเซียวซิ่วยิ้มและยื่นมือออกมา Gao Feng ก็ยื่นมือออกมาเช่นกันหลังจากที่ทั้งสองจับมือกันลิฟต์ก็มาถึงชั้นหนึ่งคุณชวูฉันยังต้องไปล่วงหน้าไว้เจอกันใหม่คราวหน้า Gao Feng ดึงมือออกแล้วพูดกับชวีเสี่ยวซิ่วแล้วเดินออกจากลิฟต์เมื่อเห็นด้านหลังของ Gao Feng ดวงตาของเธอเซียวซิ่วก็หันไปและรีบพูดว่าเฮจะไปไหนฉันจะไปส่งคุณเปล่าฉันเรียกรถแล้วร่างของยอดเขาไปไกลแล้วครึ่งวันต่อมาพีคเช่าเรือกลไฟส่วนตัวแล้วออกเดินทางมุ่งหน้าสู่ทะเลหลวงในเวลาเดียวกันในอีกด้านหนึ่งแฟนเชิงเมมาที่ธนาคารพร้อมบัตรธนาคารของ Gao Feng ท้ายที่สุดมันเป็นบัตรที่ Gao Feng มอบให้เธอและแฟนเชิงเมก็ต้องดูว่าเงินอยู่ข้างในมากแค่ไหนบัตรธนาคารเข้าไปในเครื่องเงินสดแบบก้าวหน้าแฟนเชิงเมป้อนรหัสผ่านเมื่อเขาเห็นว่ามีเลขศูนย์มากมายอยู่ข้างในแฟนเชิงเมก็เอื้อมมือออกไปโดยไม่รู้ตัวและปิดปากของเขาหลานเธอได้เห็นเงินมากมายเป็นครั้งแรกในเมืองเวทมนต์มาหลายปีแล้วบางคนตื่นตระหนกมองไปรอบๆแล้วรีบหยิบบัตรธนาคารออกมาใส่ในกระเป๋าแล้วรีบออกไปไม่กี่ชั่วโมงต่อมาคนจากบริษัทปรับปรุงใหม่มาที่โอเดทูจอยและเริ่มตกแต่งบ้านเพื่อที่จะตกแต่งบริษัทตกแต่งในวันนี้แฟนเชิงเมจึงลางาน1วันเป็นพิเศษและรออยู่ในอพาร์ตเมนต์เธอมาที่ห้อง 2204 เหมือนพนักงานต้อนรับและเฝ้าดูคนงานปรับปรุงทุบกำแพงเฮระวังอย่าทำให้โซฟาตัวนั้นสกปรกนะฉันขอบคุณฉันจะซื้อน้ำให้คุณทีหลังแฟนเชิงเมกล่าวด้วยรอยยิ้มเป็นอีกครั้งที่เธอให้ความสำคัญกับบ้านเช่นเดียวกับบ้านของเธอเองผ่านไปอีก1วันยอดก็มาถึงทะเลหลวงแล้วมันก็กลายร่างเป็นมังกรเหมือนเมื่อก่อนเจาะลึกลงไปในก้นทะเลและเริ่มค้นหาคราวนี้พีคพร้อมออกตามหาสมบัติเพิ่มอีกสักหน่อยใช้เวลาหลายชั่วโมงกว่าจะพบซากเรือ3ลำในตำแหน่งเดียวกันที่ระดับความลึกหลายพันเมตรและซากเรือก็เต็มไปด้วยสมบัติเครื่องประดับทองและเงิน Gao Feng นำอัญมณีเหล่านี้ขึ้นเรือบนผิวน้ำจากนั้นเขาก็นับมันได้มีหีบสมบัติมากกว่า20หีบ Gao Feng หยิบโทรศัพท์มือถือออกมาแล้วกดหมายเลขของจางเฉียนหัวหน้าฉันพบสมบัติจากซากเรืออีก 2-3 ชิ้นในทะเลหลวงและคุณก็ส่งคนไปส่งให้คุณในพิกัดถัดไปปลายอีกด้านของโทรศัพท์เบิกตากว้างนี่กี่วันคะพบการกอบกู้สมบัติหรือไม่และยังมีซากเรืออีก 2-3 ลำดีโอเคเจ้านายโทรศัพท์วางสายและฝ่ายของจางเฉียนก็จัดการทันทีด้านยอดเขายังคงสำรวจต่อไปในไม่ช้าเขาก็พบตำแหน่งของซากเรืออับปางมีสมบัติมากมายบนซากเรืออับปางนี้มากกว่า30กล่องเกากายหยิบกล่องขึ้นมาและหยุดค้นหาท้ายที่สุดแล้วขณะนี้มีหีบสมบัติมากกว่า50หีบแม้ว่าฉันจะไม่ทราบอายุและมูลค่าของสิ่งของในหีบแต่การประมาณการสูงสุดนั้นมากกว่าครั้งก่อนมากเท่านั้นทันทีที่จิตใจของเขาขยับตัวเสื้อผ้าของ Gao Feng แห้งสนิทจากนั้น Gao Feng ก็นั่งขัดสมาธิบนดาดฟ้าขณะฝึกซ้อมผ่านไปเกือบชั่วโมงโทรศัพท์ของพีคดังขึ้นโทรศัพท์มือถือของ Gao Feng เป็นโทรศัพท์มือถือพิเศษที่แพงที่สุดซึ่งเป็นโทรศัพท์ผ่านดาวเทียมดังนั้นจึงสามารถได้ยินได้จากทะเลหลวงฝั่งนี้ Gao Feng ฉันชื่อฟ่านเฉิงเหมยเสียงของฟ่านเฉิงเหมยดังมาจากในโทรศัพท์โอ้คุณฟานสวัสดี Gao Feng หัวเราะคุณเกาเริ่มการสำรวจแล้วหรือยังแฟนเชิงเมที่อยู่อีกด้านหนึ่งของโทรศัพท์ถามด้วยรอยยิ้มตอนนี้ฉันอยู่บนทะเลหลวงแล้วและเพิ่งกอบกู้สมบัติบางอย่างมาได้สมบัติที่ถูกกอบกู้มาอีกแล้วเหรอแฟนเชิงเมที่กำลังนั่งอยู่บนโซฟาทันใดนั้นก็นั่งตัวตรงและจ้องมองที่ดวงตาของเขาที่ไม่เชื่องโชคดีนะฉันจะถ่ายรูปคุณทีหลังโอเค อ๋อเมื่อวานบริษัทตกแต่งมาเริ่มปรับปรุงผมให้เขาใช้วัสดุที่ดีที่สุดเขาบอกว่าปรับปรุงคาดว่าจะใช้เงินมากกว่า2 ล้านต้องให้1 ใน 3ของเงินก่อนฉันก็เลยหยิบออกมาบางส่วนมอบให้บริษัทตกแต่งที่ฉันบันทึกไว้ในหนังสือโอเคขอบคุณคุณฟานช่วยฉันมากอีกอย่างคุณฟานช่วยฉันด้วยแล้วงานจะเลื่อนไหมไม่เป็นไรเมื่อวานหยุดช่วยดู1 วันวันนี้ไปทำงานปกติแล้วพอพักเที่ยงตอนเที่ยงก็จะมากลับรถไปดูก็ได้ครับผมจะไม่ทำให้งานล่าช้าถ้าอย่างนั้นก็ขอบคุณคุณแฟนทั้งสองคุยกันสักพักแล้ววางสายไป Gao Feng คิดถึงสิ่งที่แฟนเชิงเมเพิ่งพูดจากนั้นจึงหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาและโทรหาจางเคียนอีกครั้งซื้อรถยนต์มูลค่าประมาณ 450,000 หยวนในนามบริษัทแล้วส่งไปที่อพาร์ตเมนต์โอเดทูจอยและมอบให้แฟนเชิงเมโดยบอกว่าเป็นเพื่อที่เธอจะได้ช่วยดูบ้านโดยเฉพาะสำหรับเธอใช้สิชัดเจนว่าไม่ใช่สำหรับเธอเอาล่ะเจ้านายโทรศัพท์วางสายจากนั้น Gao Feng ก็ถ่ายรูป2ชุดของกล่องสมบัติหลายสิบกล่องที่วางอยู่บนดาดฟ้าด้วยโทรศัพท์มือถือของเขาและส่งไปให้ฟานเซิงเหมยในอีกด้านหนึ่งหลังจากที่แฟนเชิงเมได้รับรูปถ่ายเธอก็มองไปที่กล่องขนาดใหญ่หลายสิบกล่องในรูปถ่ายและดวงตาของเธอก็เบิกกว้างราคาเท่าไหร่ไม่นานก็มาถึงช่วงบ่ายแฟนเชิงเมกลับมาจากที่ทำงานเพื่อโอเดทูจอยหลังจากมาถึงลิฟต์ผู้หญิงคนหนึ่งในชุดมืออาชีพก็เดินเข้ามาหาเธออย่างรวดเร็วสวัสดีกรุณาถามคุณแฟนเชิงเมฉันชื่อแฟนเชิงเมใช่ไหมแฟนเชิงเมถามอย่างสงสัยคุณฟานฉันเป็นพนักงานของบอสเกาและเขาบอกว่าขอบคุณที่ช่วยเขาในช่วงเวลานี้นี่คือกุญแจรอทอคุณเกาบอกว่าในช่วงเวลานี้คุณกำลังยุ่งกับธุรกิจของเขาและมันจะเป็นมีรถก็สะดวกกว่าพูดจบหญิงสาวก็ยื่นกุญแจรถใหม่ด้วยมือทั้งสองข้างเมื่อมองไปที่กุญแจรถแฟนเชิงเมก็เปิดปากของเธอในที่สุดแฟนเชิงเมก็เลือกที่จะรับกุญแจรถหลังจากรับกุญแจรถแล้วเธอก็โทรหา Gao Feng หลังจากเชื่อมต่อโทรศัพท์แล้ว Gao Feng ก็ยิ้มและพูดว่าคุณฟานโปรดอย่าสนใจเรื่องนี้ฉันไม่มีความคิดอื่นใดอีกแล้วหลังจากเวลานี้คุณต้องยุ่งอยู่กับบ้านของฉันคุณก็เช่นกันต้องมาดูตอนพักเที่ยงลำบากมากที่ไม่มีรอถอเมื่อฟังคำพูดของ Gao Feng ฟานเซิงเหมยก็อดยิ้มไม่ได้หาก Gao Feng ให้รถแก่เธอโดยตรงแฟนเชิงเมคงไม่ต้องการมันอย่างแน่นอนแต่ไม่ได้ส่งไปแต่ให้เธอยืมชั่วคราวซึ่งทำให้แฟนเชิงเมรู้สึกได้รับความเคารพและปฏิบัติต่อดงอย่างเท่าเทียมกันสตูดิโอ YouTube Fanfic Novel No. 1ภูมิใจเสนอฉันพาเจ้าหญิงแอนิเมชั่นมาสู่โลกแห่งความจริงตอนที่203 150,000 ล้านฉันวางสายโทรศัพท์แฟนเชิงเมหยิบกุญแจรถและแทบจะรอไม่ไหวที่จะมาที่ลานจอดรอถอจากนั้นฉันก็พบรถเก๋งสีขาวคันใหม่อยู่ที่มุมลานจอดรถฉันหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วถ่ายรูปจากนั้นค้นหาในอินเทอร์เน็ตและค้นหายี่ห้อและราคาของรถอย่างรวดเร็ว Volvo S90 ปลอดภัยและเชื่อถือได้ราคามากกว่า 500,000 เมื่อดูราคาครึ่งล้านแฟนเชิงเมก็รีบเปิดประตูรถอย่างตื่นเต้นและนั่งลงนั่งในที่นั่งคนขับและดมกลิ่นรถยนต์ใหม่ภายในแฟนเชิงเมอดไม่ได้ที่จะหลับตาและมุมปากของเธอก็ยิ้มขึ้นในขณะเดียวกันอีกด้านหนึ่งเธอเซี่ยวซิ่วกำลังถือโทรศัพท์มือถือและพูดคุยกับเพื่อนๆทางโทรศัพท์คนที่ขอให้คุณตรวจสอบเช็คเป็นอย่างไรบ้างพบแล้วบุคคลนั้นชื่อ Gao Feng พี่ชายคนนี้ก็ถูกค้นหาอย่างร้อนแรงเมื่อนานมาแล้วค้นหาร้อนแรงอะไร พี่คนนี้ก็ไม่รู้โชคอะไรไปบ้างช่วยกู้เรืออับปางในทะเลหลวงการประมูลสมบัติภายในได้รับเงิน 2.5 พันล้านแถมพี่คนนี้ก็หล่อตรงกับการค้นหาที่ร้อนแรงฉันได้ยินมาว่าตอนนี้เขาได้รับการจัดอันดับให้เป็นชายหนุ่มรูปงามคนแรกในสหัสวรรษโอเคฉันเข้าใจแล้วโทรศัพท์วางสายเธอเซี่ยวซิ่วค้นหาบนโทรศัพท์มือถือและพบข้อมูลของจุดสูงสุดอย่างรวดเร็วและเริ่มดูอย่างระมัดระวังเวลาผ่านไปและอีกวันผ่านไปคนของจางเคียนก็มาถึงจุดสูงสุดและหลังจาก147คนพร้อมด้วยบันทึกอย่างเป็นทางการและบันทึกอื่นๆสมบัติก็ถูกส่งไปยังเมืองมหัศจรรย์เมื่อมาถึงเมืองเวทมนต์ผู้เชี่ยวชาญที่เตรียมพร้อมระบุและประเมินคุณค่าของสมบัติเหล่านี้ผลลัพธ์สุดท้ายคือสมบัติตะวันตกยุคกลางมูลค่าเกือบ 2.3 พันล้านดอลลาร์หลังจากกำหนดราคาแล้วฝ่ายของจางเคียนก็เริ่มทันทีในขณะเดียวกันก็เชิญคนในวงการและนักสะสมที่มีชื่อเสียงบางคนมาเตรียมการประมูลภายใน7วันในขณะเดียวกันเรื่องราวเกี่ยวกับการค้นพบสมบัติของ Gao Feng ก็ถูกค้นพบและโพสต์ทางออนไลน์อีกครั้งจุดสูงสุดของวันเป็นอีกครั้งกับการค้นหาที่ร้อนแรงนักสำรวจชาวจีนได้ค้นพบสมบัติของซากเรืออับปางอีกครั้งซึ่งมีมูลค่ารวม 2.3 พันล้านดอลลาร์การค้นหาที่ร้อนแรงครั้งแรกคือชื่อนี้ชาวเน็ตคลิกที่ชื่อแล้วคลิกเข้าไปก็เห็นกล่องสมบัติหลายสิบกล่องอยู่ข้างในแล้วก็เห็นยอดเขานั่งอยู่บนสมบัติทีละคนอิจฉาและอิจฉาสามีสามีหล่อมากมันน่าทึ่งมากดูหล่อมากและรวยมากหล่อมากฉันไม่เก่งคณิตใครช่วยบอกฉันหน่อยว่า2 ดอลลาร์ได้เท่าไหร่ผู้หลับไหลผู้ชายคนนี้อายุแค่20เท่านั้นนี่คือมหาเศรษฐีเหรออีกด้านโอเดทูจอย 2202 ห้องหยางหญิงหญิงเจอข่าวในอินเทอร์เน็ตแล้วก็กรี๊ดกวนเจอและแฟนเชิงเมย์ได้ยินเสียงจึงรีบไปจากนั้นเสียงอุทานและการสนทนาของทั้งสามก็ดังก้องไปทั่วทางเดินโอ้พระเจ้าทะลุ10,000 ล้านราคาเท่าไหร่แม่เราเป็นเพื่อนบ้านกับมหาเศรษฐีเธอบอกว่า Gao Feng มีเงินเขาอยากย้ายไปอยู่วิลล่าหลังใหญ่เหรอ7 วันผ่านไปอย่างรวดเร็วการประมูลเริ่มต้นขึ้นเนื่องจากมูลค่ารวมของการประมูลเกิน 2.3 พันล้านดอลลาร์นักสะสมชั้นนำและนักธุรกิจผู้มั่งคั่งจากทั่วทุกมุมโลกมาถึงเมจิกซิตี้ในวันเดียวกันและนักข่าวสื่อบางคนก็รายงานการประมูลด้วยเนื่องจากมีสินค้าประมูลมากมายจึงกินเวลาตลอดทั้งวันในที่สุดสมบัติ 2.3 พันล้านชิ้นก็ถูกประมูลไปในราคา 3,000 ล้านดอลลาร์ลบ 10% ของประเทศเดิมของสมบัติบวกภาษีมูลค่าสูงสุดถึง 15,000 ล้านหยวนประกอบกับยอดก่อนถึง 2.5 พันล้านรวมมูลค่ายอดถึง 18,000 ล้านนอกจากนี้บริษัทประมูลที่ก่อตั้งโดย Gao Feng เนื่องจากสมบัติล้ำค่าของจุดสูงสุดในการประมูลได้รับชื่อเสียงในอุตสาหกรรมนี้และตอนนี้กำลังเริ่มมีธุรกิจเนื่องจากบ้านตรงนั้นในโอเดทูจอยยังอยู่ระหว่างการปรับปรุงฉันจึงพักที่โรงแรมนี้ในช่วงเร่งด่วนนี้ผ่านไปอีก3วันไม่นาน Gao Feng ก็ได้รับโทรศัพท์จากร้านโรลส์รอยซ์ CS รถ2คันที่ซื้อก่อนหน้านี้มาถึงแล้ว Gao Feng นั่งแท็กซี่ตรงไปที่ร้าน CS เมื่อเขามาถึงร้าน Gao Feng ก็เห็นรถโรลส์รอยซ์ทั้ง2คันรถสปอร์ตโรลส์รอยซ์แฟนทอมรุ่นท็อปแข็งโรลส์รอยซ์เคอรีนำ4ที่นั่งหลังจากเสร็จสิ้นพิธีการส่งมอบเกาเกาได้ขับโรลส์รอยซ์แฟนทอมจากนั้นขอให้พนักงานของร้าน CS ขับรถคันนี้นันตามเขาไปกลับมาที่โรงรถใต้ดินของโอเดทูจอยพีคได้ซื้อที่จอดรถในโรงจอดรถใต้ดินซื้อมา20กว่าหาที่จอดรถได้แล้ว Gao Feng ก็จอดรถแล้วขอบคุณพนักงานร้าน CS แล้วขึ้นลิฟต์ไปที่ชั้น 22 เพื่อดูของตกแต่งประตูลิฟต์เปิดออกและ Gao Feng เดินเข้าไปจากนั้นก็มีเสียงฝีเท้าอยู่ข้างหลังเธอจากนั้นผู้หญิงผมบางผมยาวครึ่งนิ้วก็เดินเข้ามาหลังจากเข้าไปแล้วผู้หญิงคนนั้นก็เหลือบมอง Gao Feng และเมื่อเธอเห็นใบหน้าของ Gao Feng ใบหน้าของเธอจู่ๆก็แสดงสีหน้าประหลาดใจแต่เธอก็ฟื้นตัวอย่างรวดเร็วผู้หญิงคนนั้นชื่อแอนดี้หนึ่งในตัวละครเอกในโลกของโอเดทูจอยมีกี่อาคาร Gao Feng ถาม22ชั้นก็เหมือนกับเธอ Gao Feng พยักหน้าและไม่พูดอะไรไม่นานลิฟต์ก็มาถึงชั้นหนึ่งจากนั้นประตูลิฟต์ก็เปิดขึ้นเธอเซียวซิ่วและซันนี่จากปี 2202 ยืนอยู่ด้านนอกลิฟต์และเด็กหญิงทั้งสี่ก็ตกตะลึงเมื่อเห็นยอดเขาและแอนดี้อยู่ในลิฟต์คุณเกาคุณกลับมาจากการสำรวจแล้วฟานเซิงเหมยโต้ตอบและยิ้มและทักทายกลับมาแล้วคุณฟาน Gao Feng ยิ้มและพยักหน้านักสำรวจชั้นสูงสวัสดีเราพบกันอีกแล้วชวีเซียวซิ่วก้าวเข้าไปในลิฟต์และยื่นมือออกมายิ้มและส่งเสียงครวญครางสวัสดีค่ะคุณหนู Gao Feng ยิ้มและทักทายแอนดี้ที่อยู่ข้างๆเขาได้ยินเธอเซียวซิ่วเรียก Gao Feng ว่าเป็นนักสำรวจและมองไปที่ Gao Feng ด้วยความอยากรู้อยากเห็นจากนั้นผู้หญิงหลายคนก็เข้าไปในลิฟต์ลิฟต์ขึ้นช้าๆในลิฟต์เธอเซียวซิ่วบีบคอของเธอราวกับว่าเธอยังเป็นเด็กและไม่มีคำพูดใดจะคุยกับ Gao Feng และ Gao Feng ก็ตอบอย่างสุภาพเช่นกันครั้งนี้เขาไม่ได้วางแผนที่จะยั่วยุผู้หญิงเหล่านี้เพราะเขามีผู้หญิง7คนแล้วในโลกแห่งความเป็นจริงนักสำรวจคุณพบอะไรที่น่าสนใจบ้างไหมตอนที่คุณกำลังสำรวจนักสำรวจคุณเคยพบสัตว์ใต้ท้องทะเลที่ก้นทะเลบ้างไหม คุณเคยเห็นฉลามตัวใหญ่ไหมฉันกลัวฉลามตัวใหญ่ที่สุดฉันก็เลยกลัวพวกมันเธอเซียวซิ่วพูดอย่างสนุกสนานคลิกในเวลานี้ลิฟต์สั่นสะเทือนอย่างรุนแรงจากนั้นก็หยุดจากนั้นไฟในเชิดลัดเดอร์ก็เปิดและปิดทันทีชอนอทันใดนั้นมันก็ตกลงไปไม่กี่เมตรฉากกระทันหันนี้ทำให้เด็กหญิงทั้งสี่คนยกเว้น Gao Feng และแอนดี้กรีดร้องสตูดิโอ YouTube Fanfic Novel No. 1ภูมิใจเสนอฉันพาเจ้าหญิงแอนิเมชั่นมาสู่โลกแห่งความจริงตอนที่204การตกแต่งและปูขนเมื่อฟังเสียงกรีดร้องที่ออกมาจากหูของเขา Gao Feng ก็โยนตัวเก็บเสียงเงียบๆหูก็เงียบลงทันทีแอนดี้ที่อยู่ข้างๆเธอปิดหูของเธอด้วยความเจ็บปวดในเวลานี้เห็นได้ชัดว่าเธอก็ปวดหัวเล็กน้อยจากเสียงกรีดร้องของผู้หญิงทั้งสี่คนลิฟต์เสียหลังจากเสียงกรีดร้องหยุดลงพีก็พูดขึ้นโทรหาทรัพย์สินแฟนเชิงเมกล่าวและหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาในลิฟต์โดยตรงในไม่ช้าแฟนเชิงเมก็ติดต่อกับฝ่ายทรัพย์สินและฝ่ายทรัพย์สินก็เริ่มรีบเข้ามาทันทีในลิฟต์ตอนนี้สว่างและมืดประกอบกับการสั่นสะเทือนของลิฟต์เป็นครั้งคราวแม้แต่ใบหน้าของแอนดี้ก็ซีดเล็กน้อยเมื่อมองดูรูปร่างหน้าตาของผู้หญิงหลายคน Gao Feng ก็ขมวดคิ้วจิตใจของเขาก็เคลื่อนไหวจากนั้นเขาก็ตรวจดูสภาพของลิฟต์จากนั้นจึงใช้กำลังภูเขาเพื่อซ่อมลิฟต์หลังจากทำเช่นนี้ Gao Feng เดินตรงไปที่ประตูลิฟต์จากนั้นคว้าประตูลิฟต์ด้วยมือทั้งสองแล้วดึงอย่างแรงคลิกประตูลิฟต์ถูกดึงเปิดออกแอนดี้เห็นพฤติกรรมของ Gao Feng ก็เปลี่ยนหน้าทันทีและเอื้อมมือออกไปหยุดคุณกำลังทำอะไรอยู่ลิฟต์ขัดข้องสิ่งที่เราต้องทำคืออยู่ในลิฟต์และรอการช่วยเหลือสิ่งที่คุณทำตอนนี้จะแย่มากอันตรายและสิ่งที่สำคัญที่สุดก็จะส่งผลต่อพวกเราทุกคนด้วยเมื่อได้ยินคำพูดของแอนดี้ Gao Feng ก็ยิ้มฉันก็มีมาตรการของตัวเองบอกว่าจุดสูงสุดยากขึ้นอีกเล็กน้อยประตูลิฟต์ก็เปิดออกจนหมดตอนนี้ลิฟต์ประกบอยู่ระหว่าง2ชั้นด้านบนและด้านล่างสามารถปีนออกมาได้แต่ถ้าลิฟต์ตกระหว่างปีนคนจะถูกทุบโดยตรงแต่ Gao Feng ได้ซ่อมลิฟต์กับเซียนลี่แล้วแม้ว่าแผ่นดินไหวขนาด10ริกเตอร์จะเกิดขึ้นลิฟต์ก็จะไม่ขยับมีใครออกไปไหม Gao Feng มองไปที่สาวๆแล้วถามผู้หญิงหลายคนส่ายหน้าหัวของพวกเขางั้นฉันไปก่อนนะ Gao Feng พูดด้วยมือทั้งสองแล้วกระโดดตรงไปยังชั้นก่อนหน้าแล้วออกจากลิฟต์หลังจากออกจากลิฟต์ Gao Feng ก็หมอบลงแล้วมองดูเด็กผู้หญิงในนั้นบันไดเสริมอีกครั้งไม่มีใครออกมาจริงๆเหรอฉันรับประกันได้เลยว่าลิฟต์นี้จะไม่ขยับ Gao Feng พูดอีกครั้งฉันออกไปแล้วดวงตาของเธอเซียวซิ่วหันกลับมาแล้วเขาก็รีบยกมือขึ้นเอื้อมมือมาที่ฉันพีโกรธเธอเซียวซิ่วเดินไปที่ทางเข้าลิฟต์แล้วยื่นมือของเธอออกมา Gao Feng จับมือเธอแล้วดึงอย่างแรงเธอเซียวซิ่วรู้สึกว่าเขาได้ออกมาจากลิฟต์แล้วในพริบตาเดียวเธอมองไปรอบๆด้วยความประหลาดใจจากนั้นโบกมือให้ผู้หญิงอีกสี่คนในลิฟต์อย่างตื่นเต้นพวกคุณออกมาแล้วไม่เป็นไรจริงๆเมื่อเห็นการปรากฏตัวของชวีเซียวซิ่วหยางหญิงหญิงกวนจูเอ๋อและฟ้านเซิงเหมยก็ต่างพา กันค่อนข้างขยับตัวในที่สุดแฟนเชิงเมก็ยื่นมือของเธอออกมาพีคดึงเธอออกจากลิฟต์ตามมาด้วยหยางหญิงหญิงและกวนจูเอ๋อสุดท้ายเหลือเพียงแอนดี้อยู่ในลิฟต์อยากออกมาไหมหรือจะรออยู่ที่นี่ Gao Feng มองไปที่แอนดี้แล้วถามแอนดี้ส่ายหัวโดยไม่รู้ตัวไม่เพียงเพราะเธอกังวลว่าลิฟต์จะเคลื่อนตัวเมื่อเธอออกมาเท่านั้นแต่ยังเป็นเพราะตัวเธอเองไม่กล้าให้ใครแตะต้องร่างกายของเธอแม้แต่มือเดียวเมื่อเห็นแอนดี้ส่ายหัว Gao Feng ก็ไม่พูดอะไรอีกและหันหลังกลับเด็กหญิงสี่คนในแหล่งกำเนิดและแอนดี้รู้จักกันสองครั้งและแทนที่จะจากไปพวกเขายังคงอยู่ที่เดิมและพูดคุยกับแอนดี้เพื่อคลายความกลัวใจของเธอ5 นาทีต่อมาแผนกทรัพย์สินและบำรุงรักษาก็มาครึ่งชั่วโมงต่อมาลิฟต์ได้รับการซ่อมแซมและแอนดี้ก็ออกมาจากลิฟต์หลังจากประสบเหตุการณ์นี้ความสัมพันธ์ระหว่างลูกสาวทั้ง5ก็ดีขึ้นมากและทั้ง5ก็ดีขึ้นมากลูกสาวหัวเราะและเดินขึ้นไปชั้นบนเมื่อมาถึงชั้น22เด็กหญิงทั้ง5ก็เห็น Gao Feng ยืนอยู่ที่นั่นคุยกับคนงานตกแต่งออกไปแล้วเร็วมากเมื่อมองดูผู้หญิงทั้ง5คนขึ้นมา Gao Feng ก็ยิ้มให้ทั้ง5คอนอเอาละขอบใจนะเมื่อได้ยินคำพูดของ Gao Feng ชูเสี่ยวซิ่วก็เป็นผู้นำในการไปรวมตัวกันที่ฝ่าย Gao Feng เชิญครับผมจะไปก่อนถ้ามีอะไรต้องทำ Gao Feng หัวเราะเสร็จแล้วจึงหันหลังกลับและจากไปโดยตรงเมื่อเห็นด้านหลังของยอดเขาดวงตาของเธอเซียวซิ่วก็เต็มไปด้วยดวงดาวเล็กๆโอ้พระเจ้าหล่อมากมันเป็นจานของฉันฉันอยากได้เขาคูเสี่ยวซิ่วพูดอย่างตื่นเต้นแฟนเชิงเมที่อยู่ข้างๆเธอมองดูเธอหลังจากฟังและไม่ได้พูดด้วยสายตาที่เป็นศัตรูแอนดี้ขมวดคิ้วและยืนอยู่ที่นั่นความประทับใจแรกของเธอที่มีต่อ Gao Feng นั้นไม่ค่อยดีนักแต่ในขณะเดียวกันเธอก็รู้สึกอยากรู้อยากเห็นเล็กน้อยคุณเพิ่งเรียกเขาว่า High Explorer เขาเป็นนักสำรวจหรือเปล่าแอนดี้มองไปที่เคอเซียวซิ่วและถามอย่างสงสัยเคอเซียวซิ่วยังไม่ได้พูดและแฟนเชิงเมที่อยู่ข้างๆเขาเป็นผู้นำในการพูดชื่อของเขาคือ Gao Feng เขาเป็นเจ้าของที่อาศัยอยู่ในปี 2204 ฉันช่วยเขาดูการตกแต่งบ้านของเขาในช่วงเวลานี้และเมื่อก่อนเขาพบซากเรืออับปางและได้รับมา2ลำหยางหญิงหญิงซึ่งอยู่ข้างๆเธอทวีตในเวลานี้ว่าเมื่อเร็วๆนี้ฉันพบสมบัติอีกครั้งจากการค้นหาอย่างร้อนแรงฉันได้ยินมาว่ามันขายได้มากกว่า 20,000 ล้านและเขาได้เงินมากกว่า 15,000 ล้านมากเหรอดวงตาของเธอเซียวซิ่วเบิกกว้างเธอรู้ว่าจุดสูงสุดมี 2.5 พันล้านแต่เธอไม่รู้ว่าจุดสูงสุดสุดท้ายมีมากกว่า 15,000 ล้านแอนดี้ที่อยู่ข้างๆเขาก็ประหลาดใจเล็กน้อยเช่นกันมากกว่า 15,000 ล้าน รวย มหาเศรษฐีที่สำคัญยังหล่อมากเสร็จแล้วเธอเซียวซิ่วพูดอย่างตื่นเต้นในเวลานี้เอาล่ะกลับไปพักผ่อนกันเถอะราตรีสวัสดิ์นะทุกคนแอนดี้พูดแล้วหันหลังกลับทุกคนก็กลับห้องผ่านไปอีก1สัปดาห์การปรับปรุงบ้านของ Gao Feng เสร็จสมบูรณ์และ Gao Feng ก็ย้ายออกไปหลังจากทำความสะอาดและทำความสะอาดบ้านที่ได้รับการปรับปรุงใหม่เปิดแล้วบ้าน3หลังยกเว้นผนังรับน้ำหนักที่ยังไม่พังและที่อื่นๆก็พังหมดบ้านใหญ่มากรวม400ตารางวาห้องนั่งเล่นคนเดียวก็เกือบ200ตารางเมตรนอกจากนั้นยังมีห้องอ่านหนังสือห้องนอนห้องอาบน้ำห้องครัวเป็นต้นรูปแบบการตกแต่งบ้านเป็นแบบจีนล้วนโดยใช้ไม้ล้วนๆดูแปลกตาหรืออาจจะเกี่ยวอะไรกับเกาบุคลิกของเฟิงที่อยู่ใน DY Eagle World มานานกว่า 20 ปีและเขาชอบสไตล์นี้นอกจากนี้แม้ว่าสไตล์เฟอร์นิเจอร์และการตกแต่งจะดูเป็นจีนมากแต่ก็ยังมีเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ทันสมัยอยู่บ้างการผสมผสานของสไตล์จีนและความทันสมัยไม่เพียงแต่ดูไม่ธรรมดาเท่านั้นแต่ยังให้ความรู้สึกถึงความสวยงามเป็นพิเศษอีกด้วยวันนี้เกากาบอำลออะงอนั่งอยู่บนโซฟาในห้องนั่งเล่นดูหนังสือจากนั้นก็มีเสียงเคาะประตูหลังจากได้ยินเสียง Gao Feng ก็เปิดประตูและเห็นเคอเซียวซิ่วแฟนเชิงเมและแอนดี้ยืนอยู่ข้างนอกประตูเฮ้เฮ้หนุ่มหล่ออยากกินปูขนไหมเคอเซียวซิ่วยกกล่องของขวัญที่มีปูขนอยู่ในมือแล้วยิ้มฟ่านเฉิงเหมยที่อยู่ข้างๆเขาพูดว่าเพื่อนของแอนดี้ส่งปูขนมาให้แต่เราไม่รู้ว่าต้องทำอย่างไรและมีปูขนจำนวนมากเกินไปที่ไม่ใหญ่นักดังนั้นมาถามว่าครอบครัวของคุณมีปูขนบ้างไหมเมื่อได้ยินคำพูดของแฟนเชิงเม Gao Feng ก็คิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วยิ้มครอบครัวของฉันมีเข้ามาพูดเช่นนั้นเขาก็เปิดทางให้ทั้ง3คนเข้ามาสตูดิโอ YouTube Fanfic Novel No 1ภูมิใจเสนอฉันพาเจ้าหญิงแอนิเมชั่นมาสู่โลกแห่งความจริงตอนที่205สร้างภาพยนตร์เหรอเคอเซียวซิ่วเป็นผู้นำในการเข้าไปในบ้านของยอดเขาเมื่อมองไปที่ห้องนั่งเล่นขนาดใหญ่และการตกแต่งสไตล์จีนเคอเซียวซิ่วก็อดไม่ได้ที่จะอุทานปรากฏว่านักสำรวจชั้นสูงชอบสไตล์นี้แอนดี้และแฟนเชิงเมก็เดินเข้ามาด้วยทั้งสองก็มองเข้าไปในชีวิตด้วยห้อง เมื่อทั้งสามคนมองหน้ากัน Gao Feng ก็หยิบขวดน้ำ3ขวดออกมาจากตู้เย็นแล้วมอบให้ทั้งสามคนเรียกฉันว่า Gao Feng ตง Gao Feng ตงเลยฉันชอบของย้อนยุคและสถาปัตยกรรมจีนดังนั้นการตกแต่งจึงดูหรูหราแล้วก็มีอคติต่อคนจีนด้วยยังไงก็ตามพวกนายสามคนก็นั่งสบายๆฉันจะเอาปูขนไปทำความสะอาดก่อนเมื่อพูดเช่นนั้น Gao Feng ก็หยิบปูขนแล้วเดินไปที่ครัวแบบเปิดเพื่อเริ่มยุ่งผู้หญิงสามคนนั่งอยู่บนโซฟาในห้องนั่งเล่นแอนดี้เห็นหนังสือบนโซฟาจึงหยิบขึ้นมาเล่มหนึ่งอย่างสงสัยแล้วดูเนื้อหาของหนังสือเล่มนี้เป็นสมบัติที่สูญหายและเป็นเรื่องเกี่ยวกับสมบัติทางประวัติศาสตร์บางส่วนแฟนเชิงเมต่อไปเขาดูยุ่งเหยิงเล็กน้อยที่ยอดเขาที่พลุกพล่านซึ่งอยู่ไม่ไกลหลังจากที่บ้านได้รับการปรับปรุงใหม่รถที่ Gao Feng มอบให้เธอก่อนหน้านี้ยังคงใช้งานโดยเธอจริงๆแล้วเธออยากหาโอกาสคืนรถที่พีคมาโดยตลอดแต่ลึกๆแล้วฉันก็อยากได้รถคันนี้นั่นคือตอนที่เธอเริ่มยุ่งวุ่นวายยังไงก็ตามโทรหากวนจีเอ๋อและหยางหญิงหญิงมาเลยจู่ๆชวีเซียวซิ่วก็คิดที่จะอ้าปากพูดเมื่อได้ยินคำพูดของเธอเซียวซิ่วแฟนเชิงเมก็ขมวดคิ้วฉันเพิ่งส่งข้อความหาเธอเธอจะเข้ามาในอีกสักครู่กีอูอี้อิงไม่ได้อยู่กับหัวหน้าคนผิวขาวของเขาเมื่อเร็วๆนี้บางทีพวกเขาทั้งสองอาจจะออกไปกินข้าวนอกบ้านอีกครั้งทันทีที่เสียงนั้นดังขึ้นโทรศัพท์มือถือของแฟนเชิงเมก็ดังขึ้นฉันหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วดูโทรศัพท์ของกีอูอี้อิงแฟนเชิงเมรับโทรศัพท์ด้วยเสียงของกีอูอี้อิงน้องสาวแฟนรอผู้ดูแลใบคนต่อไปมาหาเราสถานที่อาโอฉันกับแอนดี้และเธอเซียวซิ่วอยู่ในบ้านของ Gao Feng และเราไม่ได้ทำปูขนดังนั้นเรามาหาเขากันดีกว่าแฟนเชิงเมกล่าวปูขนเหรอฮีฮีหัวหน้างานผิวขาวบอกว่าเขาจะทำเหมือนกันดังนั้นฉันจะพาเขาไปเดี๋ยวนี้เอาล่ะโทรศัพท์วางสายแฟนเชิงเมพูดกับแอนดี้และเธอเซียวซิ่วไส้เดือนตัวน้อยโทรมาบอกว่าเธอพาใบ supervisor มาที่นี่ฉันอยากคุยกับ Gao Feng ไหมแน่นอนพวกเราพร้อมแล้วแขกคนหนึ่งที่บ้านของ Gao Feng เราต้องพูดอะไรสักอย่างถ้าอย่างนั้นฉันจะไปพูดแฟนเชิงเมลุกขึ้นยืนและไปที่ห้องครัว Gao Feng ฉันมีเรื่องจะบอกคุณฟานเซิงเหมยกล่าวหืมว่าไง Gao Feng ถามรู้ไหมว่าชิวหญิงหญิงเป็นผู้หญิงอีกคนที่อาศัยอยู่กับฉันโดยไม่สวมแว่นเธอเพิ่งมีแฟนเพิ่งมาที่นี่วันนี้รอมาที่นี่สะดวกสำหรับคุณไหมแฟนเชิงเมถามด้วยความลำบากใจเมื่อได้ยินคำพูดของฟ่านเฉิงเหมย Gao Feng ก็ยิ้มและพูดว่าไม่เป็นไรมาด้วยกันเถอะใช่แล้วเพื่อนของคุณที่สวมแว่นตาจะโทรหากันเธอชื่อกวนจีเอ๋อและฉันบอกเธอแล้วเอาล่ะอีกอย่างนี่คือกุญแจรถและตอนนี้บ้านของคุณได้รับการปรับปรุงแล้วรถก็กลับมาหาคุณแฟนเชิงเมพูดและหยิบกุญแจรถออกจากกระเป๋าของเขาแล้วมอบให้ Gao Feng เกาเฟงยิ้มและพูดว่าเอาไปขับไปยังมีรถอีก2คันในลานจอดรถฉันขับรถไม่จบและมันจะพอวางไว้แล้วพังอย่างไรก็ตามค่าไปรษณีย์และค่าบำรุงรักษาต้องชำระเองนั่นขอบคุณนะอ๋อไม่เป็นไร Gao Feng ยิ้มและโบกมือในไม่ช้า Gao Feng ก็ทำความสะอาดปูแล้วใส่ลงในหม้อเพื่อเริ่มนึ่งจากนั้นจึงผสมน้ำจิ้มลงไปหลังจากทำเช่นนี้พีก็กลับมาที่ห้องนั่งเล่นจากนั้นก็มีเสียงเคาะอยู่นอกประตูฉันจะเปิดประตูเคอเซียวซิ่วกรีดร้องแล้ววิ่งไปที่ประตูเพื่อเปิดประตูด้านนอกประตูมีกวนจีเอ๋อและชิวหญิงหญิงพร้อมด้วยชายในชุดสูทชวีเสี่ยวซิ่วคือหัวหน้างานผิวขาวที่ฉันพูดถึงคุณชิวหญิงหญิงเป็นผู้นำในการแนะนำสวัสดีฉันชื่อฉูเสี่ยวซิ่วเคอเซียวซิ่วมองไปที่ผู้อำนวยการใบแล้วยิ้มอย่างมีเสน่ห์ที่มุมปากของเขาแววตาราคะแวบขึ้นมาในดวงตาของหัวหน้างานไว้แต่แล้วก็หายไปสวัสดีผู้อำนวยการไปยิ้มเข้ามาจากนั้นชายทั้งสามก็เดินเข้าไปหลังจากเข้ามาทั้งสามคนก็ถอนหายใจเกี่ยวกับการตกแต่งและพื้นที่ของบ้านพีในหมู่พวกเขาผู้บังคับบัญชาผิวขาวเห็นรูปร่างหน้าตาของ Gao Feng และหัวใจของเขาก็พุ่งทะยานด้วยความหึงหวงทันทีปูน่าจะไม่เป็นไร Gao Feng มองไปที่ถนนแห่งกาลเวลาฉันจะมาฉันจะมากวนจีเออรีบไปที่ห้องครัวเพื่อช่วย10 นาทีต่อมาทุกคนนั่งที่โต๊ะกินปูด้วยกันโต๊ะอาหารเย็นเคอเซียวซิ่วถาม Gao Feng เกี่ยวกับการผจญภัยอยู่เสมอในความเป็นจริง Gao Feng ยังได้สำรวจอันตรายมากมายอย่างไรก็ตามทุกโลกต้องทำภารกิจผจญภัยให้สำเร็จดังนั้น Gao Feng จึงพยายามทำตัวสุภาพให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้กับบางสิ่งที่เขาเคยประสบมาพูดตามตรงฉันอิจฉาคุณจริงๆแค่อยู่บ้านทุกวันแล้วเสี่ยงครั้งเดียวเพื่อรับเงินมากมายเฮ้อีกอย่างอินเทอร์เน็ตบอกว่าการสำรวจครั้งล่าสุดของคุณมีของปลอมจริงมากกว่า 15,000 ล้านชิ้นเหรอเคอเซียวซิ่วถามอย่างสงสัยทุกคนที่โต๊ะอาหารเย็นต่างก็มองไปที่ยอดเขาเช่นกัน Gao Feng ยิ้มและพยักหน้าเอาละมูลค่ารวมของสมบัติเหล่านั้นเมื่อก่อนมีมากกว่า 20,000 ล้านและจำเป็นต้องให้ 10% ให้กับประเทศเดิมจากนั้นจ่ายภาษีส่วนหนึ่งดังนั้นจึงมีเพียง 15,000 ล้านในมือของฉันโอ้พระเจ้าทุกเช้าเรายุ่งเกินกว่าจะกลับดึกเพียงเพื่อค่าจ้างเพียงเล็กน้อยพวกคุณหลายหมื่นล้านคนพร้อมกันเราจะอยู่กันอย่างไรหยางหญิงหญิงตะโกนกวนตูเอ๋อที่อยู่ข้างๆเขายักหน้าเห็นด้วยแอนดี้พูดในเวลานี้อย่าอิจฉา Gao Feng ฉันพบว่าครอบครัวของ Gao Feng เต็มไปด้วยหนังสือเกี่ยวกับสมบัติคุณควรจะศึกษาสิ่งเหล่านี้ทุกวันการศึกษาสิ่งเหล่านี้ต้องใช้ข้อมูลจำนวนมากและการสำรวจแต่ละครั้งก็บ่งบอกถึงสิ่งที่ไม่รู้และอันตรายมากมายดังนั้นนักสำรวจจึงไม่ง่ายอย่างที่เราคิด Gao Feng ยิ้มแอนดี้พูดถูกจริงๆแล้วบรรทัดนี้ค่อนข้างอันตรายอัญญประกาศคู่จิเอ็งเกิลเบลในเวลานี้โทรศัพท์มือถือของพีคดังขึ้น Gao Feng มองไปที่โทรศัพท์มือถือนั้นเป็นโทรศัพท์ของหยางเฉียนคุณพูดต่อไปฉันจะรับสายเมื่อพูดอย่างนั้น Gao Feng ก็หยิบโทรศัพท์มือถือของเขาแล้วเดินไปที่ระเบียงดวงตาของเคอเซียวซิ่วหันกลับมาและยืนขึ้นและเขาก็ติดตามเบาๆ 4.7 ก่อนที่จะมาที่ระเบียงโทรศัพท์ก็เชื่อมต่ออยู่และ Gao Feng ถามว่ามีอะไรผิดปกติเจ้านายผู้อำนวยการในประเทศของเราแวงถามฉันโทรศัพท์ของคุณและพวกเขาบอกว่าต้องการสัมภาษณ์คุณถ่ายทำภาพยนตร์จากการผจญภัยทั้งสองของคุณและเชิญคุณมาเป็นนักแสดงนำชายหยางเคียนรายงานที่ปลายอีกด้านของโทรศัพท์เมื่อพระเอกผมไม่ว่างแถมสัมภาษณ์หรืออะไรตอบแทนผมด้วยบอกว่าไม่มีเวลาพีโรดไม่ไกลนักเคอเซียวซิ่วได้ยินเสียงของ Gao Feng และรู้ว่า Gao Feng ไม่ได้พูดคุยกับแฟนสาวของเขาซึ่งทำให้เคอเซียวซิ่วรู้สึกโล่งใจทันที5 นาทีต่อมาเกาเกาวางสายโทรศัพท์แล้วกลับไปที่โต๊ะแล้วนั่งลงทันทีที่ชวีเสี่ยวซิ่วนั่งลงเธอก็เห็น Gao Feng ยิ้มและหัวเราะคิกคัก Gao Feng ฉันอยากจะถามคุณบางอย่างหรือว่าไงคุณมีแฟนหรือยังเคอเซียวซิ่วถามสตูดิโอ YouTube Fanfic Novel No. 1ภูมิใจเสนอฉันพาเจ้าหญิงแอนิเมชั่นมาสู่โลกแห่งความจริงตอนที่206ใจดีเหมือนปอดตับลาเมื่อได้ยินคำพูดของเคอเซียวซิ่วทันใดนั้นแฟนเชิงเมก็มองไปที่จุดสูงสุดและกีอูอี้อิงอิงและกวนเจ้าก็แอนดี้ก็มองดูเช่นกันในบรรดาผู้หญิงไม่กี่คนที่มาร่วมงานมีเพียงแฟนเชิงเมและเคอเซียวซิ่วเท่านั้นที่รู้สึกดีกับ Gao Feng กีอูอี้อิงอิงและกวนเจ้าควรคิดว่าพวกเขาไม่คู่ควรกับจุดสูงสุดดังนั้นพวกเขาจึงขจัดความคิดที่ไม่สมจริงบางอย่างออกไปตั้งแต่เนิ่นๆฉันไม่มีแฟนแต่ฉันมีภรรยาและลูก Gao Feng หัวเราะในโลกนี้ Gao Feng ไม่ได้ตั้งใจที่จะมีความรู้สึกอื่นใดกับผู้หญิงหลายคนดังนั้นเขาจึงไม่พูดโดยตรงโดยไม่ปิดบังแม้แต่น้อยเมื่อได้ยินคำพูดของ Gao Feng แฟนเชิงเมและเคอเซียวซิ่วต่างก็เปลี่ยนสีหน้าทันทีจากนั้นเคอเซียวซิ่วก็ถามด้วยความอยากรู้อยากเห็นแต่ทำไมภรรยาและลูกๆของคุณไม่มาอยู่ที่นี่ล่ะพวกเขามีบริษัทที่ต้องดูแลดังนั้นพวกเขาจึงไม่มีเวลามาสักพักพวกเขาเหรอดวงตาของเคอเซียวซิ่วเบิกกว้าง Gao Feng ยิ้มและพูดว่าฉันมีภรรยา7 คนลูก2 คนและ1 คนลูกบุญธรรมอะไรนะเทพทัศน์ทุกคนมองดูยอดเขาราวกับผีเจ้าเล่ห์เจ้าคิดว่าเจ้าคือเว่ยเสี่ยวเปามีเมีย7 คนด้วยจากนั้นเคอเซียวซิ่วก็อดไม่ได้ที่จะหัวเราะกับสิ่งที่เขาคิดแฟนเชิงเมที่อยู่ข้างๆเขาก็โล่งใจเช่นกันการเห็นจุดสูงสุดของทั้งสองเป็นเพียงเรื่องตลกเมื่อเห็นว่าทั้งสองไม่ได้พูด Gao Feng ก็ยิ้มและไม่ได้พูดอะไรเพิ่มเติมในเวลานี้ผู้บังคับบัญชาผิวขาวที่ไม่ได้พูดอยู่ข้างๆเขาเห็นว่าหัวข้อนี้เกี่ยวกับ Gao Feng และหัวใจของเขาก็อึดอัดเล็กน้อยเขายกแก้วขึ้นแล้วยิ้มมาดื่มด้วยกันเถอะเอาละนี่ขนมปังปิ้งฝูงชนหัวเราะและพยักหน้าจากนั้นยกแก้วขึ้นดื่มผ่านไป1 ชั่วโมงไม่นานผู้อำนวยการไปและหยางหญิงหญิงก็ออกจากบ้านของ Gao Feng หลังจากที่ทั้งสองจากไปเคอเซียวซิ่วพูดกับแอนดี้ที่อยู่ข้างๆเขาหัวหน้างานผิวขาวคนนี้ไม่ใช่คนดีหลังจากดื่มและมองตาฉันแล้วฉันก็เห็นว่าการมองมาที่ฉันในครั้งเดียวนั้นช่างน่ารังเกียจจริงๆแอนดี้ขมวดคิ้วและส่ายหัวนี่เมื่อกี้ฉันไม่ได้สนใจเลยฟ่านเฉิงเหมยที่อยู่ข้างๆเขาขมวดคิ้วในเวลานี้ฉันก็สังเกตเห็นหัวหน้างานผิวขาวคนนั้นด้วยเขาไม่เป็นอะไรจริงๆเฮ Gao Feng คุณเป็นผู้ชายคุณเห็นอะไรบางอย่างไหมฉู่เสี่ยวซิ่วมองไปที่ Gao Feng แล้วถาม Gao Feng ยิ้มและพูดว่าถ้าคุณอยากรู้ว่าหัวหน้างานผิวขาวคนนั้นเป็นคนดีที่จะสอบสวนหรือไม่คุณรู้ไหมว่าเขาอยู่ในสำนักงานไหนฉันรู้ในการประมูลครั้งก่อน Gao Feng รู้จักผู้คนมากมายและคนเหล่านี้ล้วนเป็นคนมีหัวและใบหน้าในเมืองเวทมนต์หยิบโทรศัพท์ของคุณออกมาแล้วลองดูในไม่ช้า Gao Feng ก็พบหมายเลขโทรศัพท์ของเจ้านายของบริษัทเมื่อกดโทรศัพท์ Gao Feng ยิ้มแล้วพูดว่าคุณหวังรบกวนคุณนะโอ้คุณเกาสุภาพสุภาพฉันรอสายจากคุณอยู่ฉันอยากโทรหาคุณแต่ฉันกลัวที่ส่งผลต่อการผจญภัยของคุณโอ้นั่นเป็นเวลาที่คุณมีเวลารวมตัวกันยังไงก็ตามฉันโทรหาคุณเพื่อสอบถามเกี่ยวกับหัวหน้างานผิวขาวในบริษัทของคุณจากนั้น Gao Feng ก็พูดสิ่งนั้นหลังจากฟังคำพูดของ Gao Feng แล้วนายแวงก็ยิ้มและพูดว่าโอเคฉันรู้เรื่องนี้แล้วและฉันจะโทรกลับหาคุณในวันพรุ่งนี้เอาล่ะคุณกำลังมีปัญหาสิ่งที่ยุ่งยากก็คือเป็นพนักงานบริษัทของฉันและเป็นการดีที่บริษัทของเราจะต้องตรวจสอบว่าบุคคลนี้ดีหรือไม่ดีทั้งสองพูดคุยกันสักพักแล้ววางสายไปหลังจากวางสายไปแล้ว Gao Feng ก็พูดกับผู้หญิงหลายคนว่าเดี๋ยวก่อนเพื่อผลลัพธ์ในวันพรุ่งนี้55หรือจุดสูงสุดก็เยี่ยมยอดมากเคอเซียวซิ่วยิ้มและกระโดดไปด้านข้างของ Gao Feng Gao Feng ยิ้มจากนั้นทุกคนก็คุยกันที่นี่สักพักแล้วแยกย้ายกันไปหลังจากที่ทุกคนจากไปแล้ว Gao Feng ก็ใช้เวทมนต์โดยตรงเพื่อทำความสะอาดห้องจากนั้นจึงกลับไปที่ห้องนอนเพื่อพักผ่อนวันที่2 Gao Feng ได้รับโทรศัพท์จากนายแวงนายหวังกล่าวทางโทรศัพท์เกี่ยวกับข้อมูลทั้งหมดของหัวหน้างานผิวขาวรวมถึงการเบิกจ่ายส่วนตัวสำหรับบัญชีการบริโภคส่วนตัวเรือ2-3ลำที่อยู่ข้างนอกและอื่นๆและแม้แต่สิ่งที่ชอบแอบถ่ายรูปผู้หญิงบางคนเอาล่ะฉันเข้าใจแล้วขอบคุณคุณหวังโอ้ยินดีด้วยถ้าคุณไม่พูดถึงเรื่องนี้ฉันไม่รู้เลยว่ามีเนื้องอกเช่นนี้ในบริษัทของฉันและฉันก็จะปล่อยให้คนเปิดเขาโทรศัพท์วางสาย Gao Feng ออกไปที่ประตูห้อง 2202 มีเสียงเคาะประตูมาครึ่งวันแล้วหรือเพราะซานเหมยไปทำงานกันหมดแล้วจึงไม่มีใครเปิดประตูในเวลานี้ลิฟต์ด้านหลังเขาเปิดออกและแอนดี้ก็เดินออกไปในชุดกีฬา Gao Feng คุณมีอะไรเกี่ยวข้องกับพวกเขาทั้ง3คนหรือเปล่าแอนดี้ถามอย่างสงสัย Gao Feng พูดว่าโอ้เมื่อวานฉันขอให้ใครสักคนถามว่าหัวหน้างานผิวขาวคืนเงินค่าธรรมเนียมการใช้งานส่วนตัวอย่างเห็นแก่ตัวและมีผู้หญิงหลายคนอยู่ข้างนอกพร้อมๆกันแถมยังมีนิสัยชอบแอบถ่ายรูปผู้หญิงในบางสถานที่ด้วยเมื่อได้ยินคำพูดของ Gao Feng โดยเฉพาะประโยคสุดท้ายใบหน้าของเขาก็แดงก่ำทันทีจากนั้นใบหน้าของเขาก็แสดงความโกรธคนโกงคนนี้เรื่องนั้นฉันเล่าให้ฟังแล้วแอนดี้คิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดว่าฉันจะเล่าให้พวกเขาฟังโอเคงั้นฉันกลับก่อน Gao Feng พยักหน้าแล้วหันหลังออกไปทันทีถึงเวลาเย็น Gao Feng ที่กำลังอ่านหนังสืออยู่ในห้องนั่งเล่นก็ได้ยินเสียงร้องข้างนอกจากนั้นเสียงเคาะของเปงเปงก็ดังขึ้นที่ประตูดังขึ้น027เมื่อได้ยินเสียง Gao Feng ก็ยืนขึ้นและเดินไปที่ประตูเพื่อเปิดประตูแล้วเห็นผู้หญิง5คนที่อยู่นอกประตูยืนอยู่ที่นั่นซึ่งกีอูอีอิงอิงยืนอยู่ข้างหน้าใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยน้ำตาดวงตาของเธอแดงก่ำและโกรธเมื่อมองไปที่ Gao Feng อะไรบางอย่างเมื่อเห็นการปรากฏตัวของกีอูอีอิงอิง Gao Feng ก็ขมวดคิ้วและถามสิ่งที่คุณพูดในระหว่างวันเป็นเรื่องจริงเหรอกีอูอีอิงอิงต้องไปที่ Gao Feng แล้วถาม Gao Feng เหลือบมองกับเธอแล้วก็กับผู้หญิงอีก4คนใช่ที่ฉันพูดเป็นเรื่องจริงเกิดอะไรขึ้น Gao Feng ถามคุณโกหกฉันหัวหน้าไว้ไม่ใช่คนแบบนั้นคุณเป็นคนโกหกวันนี้หัวหน้างานชุดขาวถูกไล่ออกแล้วใช่ไหมทำไมคุณถึงมีเงินเก่งขนาดนี้มีเงินก็จะทำอะไรก็ได้ไม่ใช่เหรอกีอูอีอิงอิงตะโกนเสียงดังและโกรธเมื่อฟังคำพูดของกีอูอีอิงอิง Gao Feng ก็เอื้อมมือออกไปและปิดประตูโดยตรงโดยไม่สนใจเด็กหญิงตัวเล็กๆคนนี้อีกต่อไปข้างนอกกีอูอีอิงอิงยังคงร้องไห้อยู่และเธอเซียวซิ่วที่อยู่ข้างๆเธอมองกีอูยิงอิงเม้มปากแล้วพูดว่าผู้คนใจดีพอที่จะช่วยคุณสอบสวนกลัวว่าคุณจะได้รับบาดเจ็บและใจดีเหมือนตับและปอดของลาอีอีอีช่างเป็นหมาป่าตาขาวจริงๆหลังจากพูดอย่างนั้นเธอเซียวซิ่วก็หันหลังกลับและจากไปทันทีเมื่อได้ยินคำพูดของเธอเซียวซิ่วทันใดนั้นกีอูอีอิงอิงก็หันหน้าไปมองที่เธอเซียวซิ่วและพูดด้วยความโกรธว่าคุณกำลังพูดถึงใครคุณคือหมาป่าตาขาวเมื่อพูดอย่างนั้นเขาก็รีบวิ่งไปหาเธอเซียวซิ่วเธอเซียวซิ่วกรีดร้องด้วยความหวาดกลัวและหนีไปที่บ้านของเขา สตูดิโอ YouTube Fanfic Novel No 1ภูมิใจเสนอฉันพาเจ้าหญิงแอนิเมชั่นมาสู่โลกแห่งความจริงตอนที่ 207 จุดสูงสุดคือเจ้าของ Gao Feng เก็บข้าวของและออกจากบ้านเพื่อเริ่มค้นหาสมบัติครั้งที่ 3 ครั้งนี้จุดสูงสุดเร่งความเร็วขึ้นเพียง 2 วัน จุดสูงสุดกอบกู้สมบัติ 3 ชิ้นจากนั้นเขาก็ติดต่อฝ่ายของเอ็กเชอร์เคียนในอีก 2 วันต่อมาเจ้าหน้าที่มาถึงเพื่อเริ่มการลงทะเบียน จากนั้นจึงขนส่งโดยตรงไปยังเมืองเวทมนต์ผู้เชี่ยวชาญระบุข้อเสนอดังกล่าวและราคาสุดท้ายอยู่ที่ 4.3 พันล้านดอลลาร์ตามมาด้วยการแจ้งให้คนในอุตสาหกรรมทราบและการประชาสัมพันธ์หลังจากนั้นอีก 7 วันการประมูลก็สิ้นสุดลงและ Gao Feng ได้รับเงินในมือของเขามากกว่า 24 พันล้านหยวนในครั้งนี้แถมเงินบนร่างของ Gao Feng มี 402,000 ล้านดอลลาร์แล้วมากกว่า 40 พันล้านเป็นเงินสดทั้งหมดการค้นหาที่ร้อนแรงกำลังมาถึงจุดสูงสุดในขณะเดียวกันชื่อเสียงของ Gao Feng ก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆท้ายที่สุดมีคนหล่อและรวยมีน้อยเกินไปในไม่ช้า Gao Feng ก็ถูกชาวเน็ตขนานนามว่าเป็นเจ้าชายแห่งชาติส่วนทำไมไม่เรียกว่าสามีแห่งชาติเพราะหน้าตาถึงขีดสุดขับรถกลับไปที่ลานจอดรถใต้ดินโอเดทูจอยบน LES แลกปี ทันทีที่มาถึงลานจอดรถฉันเห็นรถปอร์เช่พาราเมร่าขับเข้าไปจอดข้างๆด้วยพีคออกมาจากรถและบังเอิญว่าแอนดี้ลงจากรถไม่ได้เจอคุณเกามานานแล้วแอนดี้ยิ้มและทักทายไม่เจอกันนานเลย Gao Feng ยิ้มและพยักหน้าชายทั้งสองเดินเคียงข้างกันไปยังลิฟต์อ้อช่วงนี้ผมอ่านข่าวในอินเทอร์เน็ตนะเจ้าชายแห่งชาติมูลค่ากว่า 40,000 ล้านแอนดี้ถอนหายใจเมื่อได้ยินคำพูดของแอนดี้ Gao Feng ก็ยิ้มโชคดีนะตัวฉันเองเกิดอะไรขึ้นกับยางหญิงหญิงเธอเลิกกับหัวหน้างานผิวขาวและตอนนี้ทำงานเป็นแคชเชียร์ในร้านกาแฟแอนดี้กล่าวไม่เลวเลยเจ้าหน้าที่ผิวขาวคนนั้นไม่ได้ทำอะไรเลยเหรอฉันได้ยินมาว่าฉันตบยางหญิงหญิงแอนดี้กล่าว Gao Feng ครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งหลังจากฟังการได้สัมผัสสิ่งนี้ก็ยิ่งเติบโตทั้งสองคุยกันและในไม่ช้าก็มาถึงชั้น 22 หลังจากบอกลาแอนดี้แล้ว Gao Feng ก็เปิดประตูและเข้าไปในห้องของเขานอนอยู่บนโซฟาหยิบหนังสือขึ้นมาอ่านหลังจากนั้นครู่หนึ่ง Gao Feng ก็รู้สึกกระสับกระส่ายในร่างกายของเขารู้สึกถึงความกระสับกระส่ายในร่างกายของเขาถึงจุดสูงสุดคิ้วของเขาขมวดคิ้วและความกระสับกระส่ายในร่างกายมังกรเส้นเลือดโบราณ SSS ของเขาปรากฏขึ้นอีกครั้งหลังจากนับเวลาก็ใกล้ถึงเวลาปรากฏตัวแล้วจิตใจเคลื่อนไหวร่างของ Gao Feng หายไปทันทีและกลับสู่โลกแห่งความเป็นจริงเอลซ่านั่งอยู่ที่นั่นบนโซฟาและเธอก็ตกตะลึงเมื่อเห็นยอดเขาที่จู่ๆก็ปรากฏขึ้นตรงหน้าเธอว่าโลกแตกแล้วเหรอเอลซ่าสงสัยไม่มีอะไร Gao Feng ส่ายหัวแล้วอุ้มเอลซ่าแล้วเดินตรงไปที่ห้องนอนเอลซ่าเข้าใจทันทีว่าทำไม Gao Feng ถึงกลับมายิ้มแล้วเอามือโอบคอของ Gao Feng หลังจากอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงได้3วันเกาเกาก็กลับมาสู่โลกบทกวีแห่งความสุข3วันในความเป็นจริงในโลกโอเดทูจอยคือ1เดือนเวลานี้ 2,202 ในห้องอุ๊ยฉันจะจ่ายค่าเช่าและค่าทรัพย์สินอีกครั้งเมื่อมองดูเวลานั้นชิวหญิงหญิงก็พูดด้วยสีหน้าเจ็บปวดแฟนเชิงเมที่อยู่ข้างๆเขาก็ขมวดคิ้วและดูหงุดหงิดเช่นกันในเวลานี้ประตูถูกเปิดออกและกวนจีเอ๋อก็เข้ามาจากด้านนอกที่ฟานหญิงหญิงพอผมมาถึงตอนนี้ทางทรัพย์สินก็บอกเราว่าบ้านเราขายแล้วจ่ายค่าเช่าแล้วโทรเบอร์นี้ครับกวนเจ้าพูดและหยิบโน้ตในมือออกมาเมื่อดูหมายเลขบนโน้ตอีอูอิงอิงก็มองไปที่แฟนเชิงเมและแฟนเชิงเมก็มองเธอเช่นกันหรือฉันจะสู้กวนจีเอ๋อถามเฮสู้ๆนะชิวหญิงหญิงกล่าวกวนจีเอ๋อหยิบโทรศัพท์มือถือของเขาออกมาแล้วโทรออกตามหมายเลขโทรศัพท์มือถือที่อยู่ในนั้นเชื่อมต่อโทรศัพท์อย่างรวดเร็วเสียงที่คุ้นเคยดังมาจากข้างในเฮเมื่อฟังเสียงนี้กวนจีเอ๋อดูเหมือนจะเคยได้ยินที่ไหนสักแห่งแต่สักพักเขาก็ลืมไปว่าเป็นใครสวัสดีคุณเป็นเจ้าของ 2202 ฉันเป็นผู้เช่าอาศัยอยู่ที่นี่และกำลังจะจ่ายค่าเช่าฉันอยากจะถามว่าเราจะส่งมอบให้คุณได้อย่างไรค่าเช่าเท่าไหร่กวนจีเอ๋อถามค่าเช่าจะจ่ายตามอัตราก่อนหน้าและเงินจะได้รับโดยตรงไปที่ห้อง 2204 ห้อง 2204 R P ดวงตาของกวนจีเอ๋อเบิกกว้างและเขาก็สูญเสียเสียงของเขาอ๋อฉันเองฉันซื้อบ้านหลังนั้นแล้วค่าเช่าจะโอนให้ฉันทีหลังโอเคฉันจะแขวนไว้ก่อน Gao Feng พูดและวางสายโทรศัพท์ในห้อง 2202 มองไปที่โทรศัพท์ที่วางอยู่กวนจีเอ๋อยืนอยู่ที่นั่นด้วยสีหน้าสับสนแฟนเชิงเมและกีอูอิงอิงเดินเข้ามาอย่างสงสัยมีอะไรผิดปกติหนึ่งเจ้าของ 2202 นั้นคือจุดสูงสุดถนนกวนจูเอ๋อเมื่อได้ยินคำพูดของกวนเจ้าทั้งกีอูอิงอิงและแฟนเชิงเมก็ตกตะลึงด้วยดวงตาที่เบิกกว้างเช้าวันรุ่งขึ้นเกาเกาได้ยินเสียงเคาะนอกประตู เมื่อเขาเดินไปที่ประตูและเปิดประตู Gao Feng ก็เห็นแฟนเชิงเนกิอูอีอิงอิงและกวนเจอยืนอยู่ที่ประตูอันหนึ่งที่เรามาจ่ายค่าเช่าฟานเซิงเหมยพูดด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าของเธอเมื่อพูดอย่างนั้นผู้หญิงทั้งสามก็นำค่าเช่าที่เตรียมไว้จากกระเป๋าของพวกเธอแล้วมอบให้ Gao Feng Gao Feng มองดูเงินในมือของผู้หญิงสามคนแล้วยิ้มเงินเหล่านี้ไม่ได้รีบร้อนก่อนที่คุณจะจ่ายค่าเช่าตามค่าเช่ารายเดือนด้วยวิธีนี้ในอนาคตตามค่าเช่ารายปีภายในสิ้นปีหน้าค่าเช่า1ปีจะโอนให้ฉันในสิ้นปีหน้าเมื่อได้ยินคำพูดของ Gao Feng ใบหน้าของทั้งสามคนก็มีความสุขแม้ว่าพวกเขาทั้งหมดจะต้องจ่ายค่าเช่าแต่เดือนนี้ทั้งสามคนก็มีเงินไม่มากหากพวกเขาจ่ายอีกครั้งในสิ้นปีหน้าสิ่งนี้จะช่วยประหยัดได้มากจริงเหรอกวนจูเอ๋อถามด้วยความไม่มั่นใจ Gao Feng ยิ้มและพยักหน้าเมื่อเห็น Gao Feng พยักหน้ากวนจูเอ๋อและชิวหญิงหญิงก็ยิ้มกอดและส่งเสียงเชียร์ดังๆฟ่านเซิงเหมยข้างๆเขาคือในใจก็ตื่นเต้นเหมือนกันแต่ตอนนี้ก็แกล้งทำเป็นเบาๆโล่งๆอ้าวแล้วคุณแฟนว่างหรือเปล่าคะก่อนจะมาช่วยฉันดูแลบ้านฉันไม่ได้ขอบคุณคุณฉันต้องการเพื่อชวนคุณมาทานอาหารด้วยกัน Gao Feng เห็นถนนฟ่านเฉิงเหมยฟ่านเฉิงเหมยฟังและเอื้อมมือไปแปรงผมแล้วกระซิบว่าฉันยังต้องไปทำงานแต่ฉันจะไม่ออกจากงานจนถึง6 โมงเย็นแล้วฉันจะไปรับคุณเมื่อคุณเลิกงานแล้วคุณจะส่งที่อยู่บริษัทมาให้ฉันเมื่อถึงเวลาเอาล่ะเซกิยิ้มอันที่จริงใจฉันตื่นเต้นอยู่แล้วอยากจะกรีดร้องดังต่อไปผู้หญิงทั้งสามคนจากไปเวลาไม่นานก็มาถึงบ่ายเกาเกาดูเวลาแล้วไปที่ลานจอดรถและออกจากย่านใกล้เคียงในโรลส์รอยแฟนทอมแฟนเชิงเนฝั่งนี้นั่งอยู่ที่โต๊ะของเธอที่คราวนี้เธอมองดูเป็นครั้งคราวแล้วหยิบถุงแต่งหน้าขึ้นมามองลงมาเพื่อแต่งหน้าเพื่อนร่วมงานข้างๆเธอเห็นเธอและอดไม่ได้ที่จะถามอย่างสงสัยวันนี้คุณแปลกมากใส่เซ็กซี่มากแต่งหน้าแล้วมีเดทไหมฟ่านเฉิงเหมยพูดเล็กน้อยไม่มีเพื่อนชวนฉันไปกินข้าวเย็นแล้วเขาจะมารับฉันโอ้กินหน่อยสิผู้ชายหล่อหรือเปล่าเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งโน้มตัวถามหล่อมากเป็นเจ้าชายแห่งชาติที่มีมูลค่ามากกว่า 40,000 ล้านหยวนมีรายงานทางอินเทอร์เน็ตอ้าวปลอมจริงเหรอโอ้พระเจ้าเพื่อนร่วมงานต้องมองที่แฟนเชิงเนฉันกำลังโกหกคุณเรื่องอะไรเฮกถึงเวลาเลิกงานแล้วฉันไปก่อนเมื่อพูดอย่างนั้นแฟนเชิงเนก็หยิบกระเป๋าของเธอแล้วหันหลังกลับและจากไปอย่างรวดเร็วจบบริบูรณ์แล้วครับเชิญกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับดูแลสุขภาพด้วยครับอากาศเปลี่ยนขอบคุณครับต้องการฟังเรื่องอะไรแนะนำมานะครับ